ครับสำหรับคลิปนี้เรามาดูในส่วนของการเชื่อมต่อ ตัวเมาส์ผ่าน บลูทูธกับ Xiaomi Pad หกนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ของ Ugreen นะครับ ปกติก็เป็นตัว wireless แล้วก็บลูทูธนะครับตัวนี้ แต่เดี๋ยวเราจะลองเชื่อมต่อ บลูทูธให้เพื่อนได้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าบางคนกำลังสนใจตัวเมาส์นะครับ นะครับ เป็นเมาส์ แบบ wireless และก็บลูทูธนะครับ มีปุ่มสวิตช์ ต่างๆนะครับ Back Forward Scroll นะครับ กดเพื่อเชื่อมต่อไฟแสดงสถานะ ด้านล่างก็มีตัว ปรับ ตัว ในส่วนของ ดี พี ไอ นะครับ แล้วก็สวิตช์เปิดปิด ตัวเลเซอร์นะครับ ด้านล่างสไลด์ก็จะเจอ ตัว ยู เอส บี Wireless นะครับ แล้วก็ใส่ถ่าน เอ เอ หนึ่งก้อนนะครับ เดี๋ยวเราใช้ดูนะครับ เพื่อนๆสามารถดูแกะกล่องในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ คลิปนี้เรามาดูการเชื่อมต่อนะครับ ใช้ถ่าน เอ เอ หนึ่งก้อนนะครับ ใช้อังกะลายก็ได้นะครับ ให้ on สวิตช์นะครับ ก็ขึ้นแสงสถานะนะครับ เราไปที่ Xiaomi Pad หกนะครับ ดูบลูทูธนะครับ ว่าเจออุปกรณ์หรือเปล่านะครับ ตัวนี้เราเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นอยู่นะครับ ดังนั้น ไม่ขึ้นมาให้ เห็นอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปยกเลิกการเชื่อมต่ออุปกรณ์อื่นก่อนนะครับ นะครับ เมื่อเราทำการรีเซ็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือยกเลิกการเชื่อมต่อกับเครื่องอื่นนะครับ แต่เราหาตัวบลูทูธของเมาส์ Ugreen ไม่เจอนะครับ และคนใช้ปัญหานี้เยอะนะครับ วิธีการที่จะรีเซ็ตนะครับ ให้เรากด ที่ปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ตัวสกรูพร้อมกัน นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตไฟนะครับ นะครับ กดพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ไฟสีน้ำเงินก็จะกระพริบนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตนะครับ นะครับกระพริบรัวๆนะครับ ปกติกระพริบ ที่ไม่ถี่กว่านี้นะครับ เห็นไหมครับ เจอแล้วนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ จากนั้นก็กดเชื่อมต่อนะครับ นะครับก็สามารถใช้เมาส์ Ugreen เชื่อมต่อบลูทูธกับ Xiaomi Pad หกได้ตามปกติ หลายคนติดปัญหาอยู่ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อหรือว่าไม่เห็นอุปกรณ์นะครับ นะครับตัว cursor นะครับ ใช้งานได้สะดวกนะครับ เพื่อนๆลองใช้ดูนะครับ นะครับ Xiaomi Pad หกเชื่อมต่อกับเมาส์ Ugreen รุ่นที่เป็นบลูทูธแล้วก็ wireless นะครับใช้สองระบบ เพื่อนๆใช้ wireless เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นได้นะครับ แล้วก็สลับ มาใช้บลูทูธกับ Xiaomi Pad หกได้นะครับระหว่างการใช้งานนะครับ